พิธีกรรมอะทุกคนเขาเรียกว่าเป็นพิธีกรรมแบบหนึ่งในประเทศฮ่องกงนะคะ
สมมติว่าเราไม่ชอบใครคนหนึ่งใช่ไหมฮะทำการเอารองเท้าฟาดตี
มันเหมือนกับประเทศไทยก็อารมณ์เหมือนแบบไปทำของใส่คนอื่นนะเนาะ
อ่าฮะใช่
ถึงขั้นตายก็ทำด้วยเหรอ
ตาย ตาย 90%เหลือเป็นอยู่แค่10%อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้า ฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับทิมมี่ไทม์นะคะทุกคนแต่ว่าเราอยู่กันนอกสถานที่นะทุกคนคือตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ประเทศฮ่องกงนะทุกคนแล้วคือตอนแรกคือเรากะจะมาเที่ยวเฉยๆใช่ไหมแต่ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรทุกคนแต่ทีเนี้ยมันมีอย่างนึงที่มันเป็นสิ่งที่แบบแปลกมาก แล้วก็ยังไม่เคยเห็นคนไทยคนไหนรีวิวมาก่อนเลยคือทุกคนแบบมันเป็นแบบพิธีกรรมอะทุกคนเขาเรียกว่าเป็นพิธีกรรมแบบหนึ่งในประเทศฮ่องกงนะคะ ซึ่งมันแปลกมากแล้วคนฮ่องกงอะเขาก็ค่อนข้างรู้กัน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอยู่นะคะ ทุกคนคือที่ใต้สะพานหนึ่งเดี๋ยวไปให้พ่อเล่าให้ฟังอันนี้คุณพ่อแล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนของคุณพ่อนะคะ ทุกคนที่เป็นชาวฮ่องกงเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้คุณพ่อเล่าให้ฟังพิธีกรรมมันเป็นยังไงปะ
พิธีกรรมก็คือว่าสมมติว่าเราไม่ชอบใครคนหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า
สมมติว่าเขาชื่อ A
อ่า
ก็บอกกับอาจารย์ว่าเราศัตรูของเราคือคนชื่อ A นะป้าคนนี้ก็จะทำตุ๊กตาคนชื่อ A ขึ้นมาเขาก็ใช้กิริยาท่าทางที่ดุมากแล้วก็ทำการเอารองเท้าฟาดตีคนชื่อ
อ่า
A ให้เขากลัว
ในรูปตุ๊กตา
ในอะไรที่รูปตุ๊กตาแล้วคนชื่อ
เออ
A ก็จะกลัวเราถ้าสมมติอยากจะให้มันปวดหัวก็สาปแช่งให้เขามึงปวดหัว
อ๋อ
จงปวดหัวจงปวดหัวจงเจ็บขาตีที่ขาเดี๋ยวมึงเจ็บขาเดี๋ยวมึงเจ็บขาต้องใช้กิริยาท่าทางที่ดุเดือดมากอะไรแบบนั้นนะครับ
โอ้ อันนี้แล้วเวลาทำไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงไหม
อันนี้ไม่รู้
อุ้ยแต่อันนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยทุกคนคือเขาอะเปิดแบบสำนักที่แบบไม่ใช่สำนักอะมันเป็นแบบทางที่แบบอยู่แค่ใต้สะพานอะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้ที่เรานั่งรถผ่านทุกคนมีภาพเดี๋ยวเราอะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู คือก็มีลูกค้าแล้วนะทุกคนก็คือพิธีกรรมเขาก็จะแบบคล้ายๆอารมณ์เหมือนแบบวางเจ้าที่ไว้หรือวางศาลอะไรไว้สักอย่างอะแล้วก็ปักเทียนใช่ไหมมีเทพเจ้าด้วยเหรอ
ใช่ อ้างอิงว่ามีเทพเจ้าช่วยด้วยอะไร
โอ้ทุกคนแต่เอาจริงๆมันเป็นพิธีกรรมที่มันแบบว่าสำหรับเรามองว่ามันไม่ดีนะทุกคนมันไม่ควรไปทำร้ายใครด้วยวิธีการแบบนี้นะทุกคนแต่ว่ามันเหมือนกับประเทศไทยก็อารมณ์เหมือนแบบไปทำของใส่คนอื่นนะเนาะ
อ่าฮะใช่
แต่อันนี้เป็นการทำของที่เกิดที่ประเทศฮ่องกงแล้วก็ทำกันแบบโจ่งแจ้งมาก
ก็ที่เขาบอก นานมากแล้ว
มีนานมากแล้วด้วย
ใช่มีนานมากเป็น60-70 ปีแล้วอ่ะ
โอ้โหแล้วเขาก็แบบรู้กันหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่คนฮ่องกงจะรู้เรื่องนี้มากเลยใกล้ถึงละใกล้ถึงละเนี่ยใต้สะพานลอยหน้านี่
โอ้แต่วันนี้เราแค่จะไปดูเฉยๆนะทุกคนเพราะเราก็ไม่ได้คิดจะไปทำอะไรอย่างนั้นกับใครมันดูแบบไม่ค่อยดีอะมันดูแบบเป็นการแบบคิดร้ายกับคนอื่นจนถึงขั้นแบบต้องเอาชื่อเขามาเพื่อทำของอะไรอย่างเงี้ยที่ตอนนี้เราใกล้ถึงหรือยัง
เนี่ย
ถึงแล้วเหรอ
ใช่ถึงแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวพาดูมีหลายเจ้าทำให้
ทั้งทางเลยซ้ายขวาไปฝั่งนี้เลย
โอ้โห คันนี้ก็ด้วย
ใช่
โอ้
นี่กำลังมีพี่กำลังเลยนี่กำลังเขียนชื่อเลยเนี่ยกำลังอัญเชิญเทพเจ้ามาปัดเป่าละ
โอ้ โอ้ อันนี้คืออะไรอะ
อันนี้เขาแนะนำให้
อ๋อ
เขียนชื่อของคนที่ไม่ชอบใจอะไร
อ๋อเขามายื่นให้แบบนี้เลย
เออ
เหมือนทางโน้นเขาเอาไปเผาอะของฝั่งโน้นนะคะ
ใช่ใช่ข้างล่างนี่น่าจะเป็นรองเท้านะที่ตั้งอยู่ขวามือเนี่ยนะครับ
เนี่ยเหรอ
ต้องจับรองเท้าแล้ว
อ๋ออันนี้คือจุดที่เขาทำการสาปแช่ง <laughs> ด้านนี้ก็มีนะทุกคนนี่ แล้วคือที่น่าแปลกใจคือมีลูกค้าทุกร้าน ฝั่งนี้เขาก็กำลังทำพิธีฝั่งโน้นก็มีลูกค้าแล้วนะคะ ฝั่งโน้น ทุกคนคะคือตอนนี้นะคะ เราก็ยืนดูกันอยู่ เดี๋ยวลองสอบถาม ตั้งโขคนฮ่องกงดู อันนี้พิธีกรรมเนี้ยอันนี้คือคนฮ่องกงเขารู้กันทั่วประเทศกันหมดเลยป่ะคะคือ
ใช่ใช่
อ๋อ อันนี้คือเขาทำกันเป็นเรื่องปกติเลยเหรอคะ
係正常嘅事嚟㗎嘛？啲香港人
好正常，好正常。
正常ปกติมาก
佢特別係香港咧，係有一個日子一日咧，就係專做呢一個儀式嘅。
อ๋อมีวันหนึ่งประจำปีอ่ะ
อ่า
ทำพิธีแบบนี้โดยตรงเลยอ่ะ
อ๋อมีของวันหนึ่ง
咁咧，
แล้วคิดว่าทำแบบนี้มันอันนี้ปะมันได้ผลไหม
ถ้าเชื่อก็รู้สึกว่าจะ
<laughs> อ๋อ
你唔信佢嘅事咁去睇咯。
ถ้าไม่เชื่อนะก็จะรู้สึกว่ามันก็แค่เรื่องเรื่องหนึ่งแค่นี้
อ๋อ
เออความจริงก็คือเพื่อความสบายใจทำลงไปแล้วมันจะรู้สึกเลยว่าสบายใจ
อ๋อ
เออ
中國大陸係唔準做呢樣嘢嘅。
อ๋อแต่ว่าประเทศจีนห้ามทำพิธีนี้เด็ดขาด ประเทศจีนเป็นข้อห้ามเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
คืออันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติก็คือเรามาก็ดูแปลกๆเรามาจากประเทศไทยมันก็ดูแปลกๆทุกคนแต่ว่าสำหรับคนฮ่องกงก็คือทำกันเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าเหมือนเขารู้กันแล้วก็เป็นพิธีที่แบบว่าไม่ได้แบบแอบเหมือนแบบว่าเป็นลัทธิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ต้องแอบเลย
คือเขาแบบโจ่งแจ้งมาจริงๆคือทุกคนอ่ะเดินผ่านแล้วก็เนี่ยทุกคนมันอยู่กลางไฟแดงเนี่ยอันนี้ภาณุมาสาปแช่งใครวะเนี่ย ใคร
ไม่บอก
สาปแช่งใครเฮ้ย เนี่ยก็คือมันอยู่ไฟแดงทุกคนแล้วคือแบบเป็นศูนย์กลางคมนาคมที่แบบว่าเนี่ยทุกคนเดินผ่านคือคนเดินผ่านเยอะมากเป็นแบบพิธีกรรมที่แบบจริงจังแล้วก็ไม่ได้แปลกไม่ได้ผิดอะไร เนาะเป็นความเชื่อว่าแบบเป็นการทำเพื่อความสบายใจ ในวิธีการทำเมื่อกี้เขาทำยังไงบ้างแบบว่าทีละขั้นตอนเลย
บอกกับเขาว่าเราต้องการตีคู่อริ
ตีคู่อริ
ใช่
อ๋อก็คือจะให้เอาคนที่ไม่ชอบออกไปจากชีวิต
ง่ายๆใช่แบบพูดง่ายๆบอกให้
咁嗰個婆婆咧就會啊
พอคุณยายก็ถามว่าจะไล่ออกกี่คนแล้วก็เอารายชื่อของเขาเหล่านั้นมาให้50เหรียญฮ่องกงหนึ่งท่าน
แล้วอันนี้ก็คือแบบไม่ได้ไปสาปแช่งให้เขาเป็นอันตรายอะแค่เอาเขาออกจากชีวิตเหรอหรือว่าแบบ
มีความแค้นมากแค่ไหน
โอ้
อะไร
มีเลือกระดับความแค้นได้ด้วย
ใช่
大中細啊。
มีใช่มีใจกลางเล็กเลยถ้าสมมติว่าความผิดร้ายแรงความแค้นร้ายแรง
เฮ้ย ถึงขั้นตายก็ทำด้วยเหรอ
ตาย ตาย 90%เหลือเป็นอยู่แค่10%อะไรอย่างนี้ก็มีอืม
จริงเหรอ อ๋อก็คือสาปแช่งเป็นการแบบทำร้ายเลย
เออได้อยู่นะระดับสูงได้อยู่นะ
โอ้ เหมือนเราเลือกไก่อะทุกคนคือแบบเอาไซส์เล็กกลางใหญ่อันนี้คือ
เออ
เลือกระดับความแค้นว่าแบบแค้นระดับเล็กกลางใหญ่
ใช่
ใหญ่ก็คือแบบว่าให้สภาพเหมือนตายแบบตายทั้งเป็น 90% อะไรอย่างนี้เลยโอ้
90% ตาย ตาย90เหลือเป็นอยู่ 10 ต้องก็แค่ว่าเดินไปบอกกับเขารายละเอียดเขาก็จะจัดการทำให้เลย
咁啊，好就當嗰個
คุณยายนั้นจะชำนาญมากเกี่ยวกับพิธีกรรมเหล่านี้ใช่ว่าเขาทำกันเยอะมาก
โอ้ก็คือ อันนั้นแล้วในนั้นก็คือได้ทุกเจ้าเลยป่ะหรือว่าแบบเจ้าไหนแม่นที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ได้ทุกเจ้าเลย แล้วแต่ความเชื่อใช่ใช่ใช่ได้ทุกเจ้า
อ๋อ แล้วในฮ่องกงมีพิธีการอะไรแบบแปลกๆอะไรแบบนี้ไหมพิธีกรรมที่แบบรู้สึกแปลก
ถ้าสมมติว่าเป็นพิธีกรรมที่อยู่ภายนอกที่ไม่ได้อยู่ในตัวอาคารที่เป็นวัดหรือว่าเป็นอะไร
ๆอ่า
มีเฉพาะที่นี้ที่เดียวนะครับ
อ๋อ
ที่นี่เขาบอกว่าสมมติว่าเราไปในสถานที่ที่เป็นภายใน
เป็นที่ลับๆหน่อย
สถานที่ไม่เป็นที่วัดเป็นวัดวาอารามอะไรอย่างนั้นนะแล้วก็จะมีอาจารย์ที่มีความรู้มีอาจารย์ที่แบบว่ามีวิชาจริง
อ๋อเป็นที่วัด อ๋อ อ่าอ่า
เพื่อที่จะทำการแบบว่าคุ้มครองเชิญองค์เทพเจ้ามาคุ้มครองหรือว่าทำพิธีกรรมอะไรประมาณนั้นนะก็อาจจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าอันนั้นเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ
อันนั้นนะ
แล้วมันมีพิธีกรรมอื่นๆอีกไหมที่แบบว่าหาไม่ได้ที่ไหนต้องมาที่ฮ่องกงแบบ
มีแค่นี้
อันนี้ก็คือแปลกสุดแล้ว
ใช่
อ๋อ
ใช่
โอเคทุกคนคะก็คือเมื่อกี้นะคะก็คือได้ข้อมูลนะคะสอบถามมาเพิ่มเติมเพราะว่าคุณลุงนะคะเขาเป็นคนฮ่องกงนะทุกคนแล้วทีนี้เขาก็แบบว่าเล่าให้ฟังว่าพิธีกรรมเนี้ยนะคะก็คือมันเป็นแบบอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องปกติของคนฮ่องกงที่แบบทำกันอย่างแพร่หลายแล้วก็หลายๆคนในฮ่องกงอ่ะก็น่าจะเคยทำแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องแปลกอะไรนะคะทุกคนก็คือเหมือนเป็นเรื่องปกติของบ้านเขาเขาไม่ได้มองว่าแปลกเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันไม่ได้อยู่ในที่ลับอะทุกคนคือมันอยู่ใต้สะพานแล้วเป็นจุดที่คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะมากแล้วทุกคนก็คือไม่ได้มีใครแบบมาสนใจด้วยนะตอนเดินผ่านนะใช่ไหมคะนุคนก็คือเดินผ่านกันปกติทุกคนก็
ใช่ครับ ก็เห็นคนไทยทำนะก็มีคนไทยมา
มีคนไทยทำด้วยเหรอ
มีครับ
จริงเหรอ
ใช่ได้ยินเสียงคนไทยพูด
แต่คือ จริงเหรอเป็นคนไทยมาทำถึงนี่
ใช่ ดีครับ
แต่ว่าแบบตัวเราเองก็แบบไม่ค่อยได้หาข้อมูล
ผมทำเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยคุณแช่งใคร
คนฟันห่างๆ
เฮ้ยอันนั้นพ่อคุณนะนั่นแหละทุกคนคะก็ไม่ค่อยได้เห็นคนไทยนะคะมาทำการรีวิวอะไรเงี้ยคือยังไม่เคยเห็นอาจจะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เสพอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าแบบอาจจะยังไม่ได้แพร่หลายในไทยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนก็ไม่ได้แนะนำให้มาทำนะคะเพราะว่าอย่างเราเองรู้สึกว่าแบบการ
เอางี้ดีกว่าการที่เราคิดแค้นใครคุณทับทิมเราต้องปล่อยวางให้เป็น
ใช
คนเรามันไม่มีใครทำถูกใจหรอกบนโลกใบนี้ร้อยคนมันไม่มีใครทำถูกใจหรอกสุดท้ายอ่ะบางทีเราบอกไปแล้วเขานี่นั่นสุดท้ายผมมองว่าก็ให้นิสัยเขาทำลายตัวเขาเองดีกว่าครับเราก็ปล่อยเขาครับคนที่นิสัยยังไงไม่ดีอยู่ในสังคมไหนมันก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีนะฮะจริงๆ
่ ใช่ ใช่เห็นด้วย
ผมว่าอยู่กับตัวเองครับสิ่งที่ดีที่สุดคือทำตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้นพอ
เห็นด้วยอ่ะการ
ทำแค่ตัวเองให้ดีที่สุดปล่อยเขาครับ
ใช่การสร้างความแค้นในใจมันไม่ได้ให้ผลดีกับใคร
ใช่ยิ่งให้ตัวเองร้อนอย่างเดียวครับใช่แล้วบางทีเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราเลยนะมีแต่เราครับโมโหเองเขาไม่ได้คิดอะไรเลย
ใช่ ใช่ <laughs> เขาอาจจะใช้ชีวิตสนุกสนุกอยู่
นะฮะใช่ สิ่งสำคัญครับเราทำตัวเองให้ดีครับปล่อยครับวันหนึ่งคนที่คิดไม่ดีเขาก็ไม่ดีเองครับเห็นมาหลายอย่างนะครับผมอาจจะแนะนำได้ประมาณนี้
ใช่ ไม่ต้องมาทำนะคะก็ใช้วิธีการ move on ด้วยตัวเองนะทุกคน
ใช่ ปรุงฮะ
แล้วก็อย่าพยายามเอาตัวไปอยู่ใกล้ในสิ่งที่เราไม่ชอบแค่นั้นนะคะ ทุกคนก็คิดว่ามันน่าจะช่วยได้เยอะนะคะ
ต้อง
ทุกคนก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนคือกะจะไม่ได้ทำคอนเทนต์แล้วเชียวทุกคนก็คือกะจะมาเที่ยว100%นะคะแต่ว่าแบบพอดีขับรถผ่านแล้วอ่ะอยู่ดีๆคุณพ่อคุณแม่เขาก็พูดขึ้นมาว่าแบบว่าเฮ้ยตรงใต้สะพานนี่ไงที่เขาทำพิธีสาปแช่งกันเพราะว่าเหมือนคุณลุงเนี่ยแหละค่ะเขาเป็นคนเล่าให้ฟังว่าแบบเอ้ยเนี่ยตรงฮ่องกงมันมีพิธีกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยแวะดูนิดนึงทุกคนโอเค ก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ทุกคนก็ฮ่องกงก็น่าจะมีทริปเดียวค่ะทุกคนเพราะว่าอาหารย่างมันน่าอร่อยมากหมูกรอบ
Yeah.
อู้ทุกคนเนาะอย่าไปแกล้งใครเลยเอาเวลาไปกินอาหารอร่อยๆกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ
พาช่วยไปกินเนื้อย่างกลาง
ไปค่ะเข้าไปกินเนื้อย่างไปเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนกับทิมมี่ค่ะบ๊ายบาย
เอาที่ว่า